จุดเริ่มต้นของร้านก็คือที่บ้านเป็นร้านอาหาร เราก็ซึมซับกับบ้านทำร้านอาหารมาโดยตลอด เราก็มองหาอาหารที่คิดว่าทุกคนกินได้ยำส้มตำอะไรเงี้ยก็คือเป็นอาหารอันดับต้นๆของจังหวัดอยู่แล้ว เราก็เลยเลือกที่จะทำร้านยำขึ้นมา สูตรนี้เราก็มาดัดแปลงจากให้มันเข้ากับสมัยนิยมมากขึ้น จุดเด่นของร้านเราก็คือคัดสรรวัตถุดิบที่มีคุณภาพ รสชาติของอาหารที่เราเสิร์ฟให้กับลูกค้า รวมไปถึงการที่นำผักพื้นบ้านก็คือสายบัวมายกระดับขึ้นให้มันมีคุณค่ามากขึ้น มีทั้งยำหมูยอ ยำกุ้งสุก ยำกุ้งสด ยำหมูสามชั้นทอด แต่ที่ recommend เลยจริงๆอ่ะก็คือยำแซลมอน เพราะว่าแซลมอนของเราอ่ะก็คือเป็นแซลมอนที่นำเข้ามาจากแคนาดา ความตั้งใจของเราอ่ะก็คือเราอยากยกระดับการกินยำ เราอยากสร้างร้านนี้ขึ้นมาใหม่ให้เป็นจุดนัดพบใหม่สำหรับเพื่อนๆทุกคน ทานมื้อเที่ยงหรือว่ามื้อเย็นด้วยกัน ช่วงที่ Grab เข้ามาหาเรายอดขายดีขึ้น เพราะว่าบางคนไม่ได้สะดวกกับการที่จะเดินทางมาที่ร้าน เป็นอีกทางเลือกหนึ่งของคนยุคปัจจุบัน
เกิดขึ้นจากพนักงานในร้านพี่อ่ะเขาชอบกินน้ำปั่นก็เลยคิดว่า <laughs> ไหนลองมาทำดู แล้วก็เลยเป็นไอเดียเกิดร้านน้ำปั่นขึ้นมา เราใส่วัตถุดิบเต็มที่เราทำโปรโมชั่นตลอดทั้งปี สตรอเบอรี่โยเกิร์ตขายดีมาก แตงโมปั่น น้ำส้มปั่น แล้วก็เป็นพวกน้ำชง ชานม โกโก้ ช็อกโกแลต แล้วการใส่ผลไม้หรือเครื่องดื่มชงที่ใส่ไม่กักที่ใส่เต็มที่ เพราะว่าพี่ก็คือผู้บริโภคมาก่อน พี่ก็รู้ว่าการอยากทานน้ำปั่นแล้วได้รสชาติผลไม้จริงๆอ่ะมันเป็นยังไง ลูกค้าพี่ส่วนใหญ่จะมาจาก Grab นักเรียนนักศึกษาวัยทำงาน ก็คือจะแบบไม่ปั่นรอ ต้องไรเดอร์มาถึงปั่นมันจะได้ไม่ละลายเร็ว
จุดเริ่มต้นของร้านนั่งรถไปกับเพื่อนที่เขาทำโรงงานไก่ก็เลยเริ่มคิดว่าอยากจะทำธุรกิจไก่ขึ้นมา เวลาคนที่ทำไก่ย่างมันจะมีการกิวมันก็จะมีการไหม้เราก็เลยเปลี่ยนกระบวนการทำเป็นวิธีอบแต่ว่าใช้เป็นหม้ออบสแตนเลสซึ่งมันจะควบคุมอุณหภูมิได้ดีหลังจากอบเสร็จแล้วเนี่ยทางเราก็จะมาแพ็คสูญญากาศเมื่อลูกค้าจะสั่งครั้งเราค่อยมาทำการอบด้วยหม้ออบลมร้อนทำให้คุณภาพและรสชาติของไก่มันยังคงเดิม ตอน Grab แรกๆเรียนรู้ระบบเขาก่อนเพราะเรามองว่าธุรกิจ Delivery เนี่ยค่อนข้างจะมีอนาคตในช่วงแรกเนี่ยก็ยังไม่ดีเท่าไหร่ร้านเรายังไม่เป็นที่รู้จักใน Grab เราก็เริ่มทำโปรโมชั่นลูกค้าก็สไลด์เจอร้านเราเมื่อลูกค้าได้ลองกินแล้วติดใจก็จะเกิดการซื้อซ้ำร้านเราก็จะขึ้นอันดับได้เองจากยอดขายเราก็เปิดตลอดนะครับในช่วงโควิดแล้วก็ใช้การป้องกันเต็มที่แหละ